ผัดไทยเส้นจันทร์วุ้นเส้นที่คัดสรรผัดในกระทะไฟแรงค่ะ ส่งกลิ่นหอมจากน้ำมะขามเปียกที่เข้มข้น น้ำตาลทรายไม่ขัดสีน้ำปลาดี และพริกป่นที่ป่นเอง ส่งความหอมมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งใส่เต้าหู้โรยลงไปนิดหน่อยนะคะ เลือกใส่กุ้งสดกุ้งแห้งแบบดั้งเดิม หรือจะใส่ปลาหมึกเกี๊ยวปลาก็ได้อีกด้วยค่ะ คุณอเนกเล่าว่าอยากให้แม่หรือเจ๊องุ่นได้พัก เลยขายกันที่บ้านนะคะ แล้วก็ที่ตลาดซุย ห่วงใยในสุขภาพค่ะ เลยให้แม่เลิกทำ ตนเองเลยรับช่วงต่อ โดยตนคิดว่าผัดไทยคืออาหารดั้งเดิมค่ะ ที่ต้องอร่อยด้วยวัตถุดิบ ที่ต้องใส่ใจทั้งมะขามเปียก หัวใจสำคัญในการเลือก มะขามก็จะต้องเป็นเนื้อติดซางไร้เมล็ดนะคะ ต้มกว่า 4 ชั่วโมงทีเดียว ถึงจะได้น้ำมะขามเปียกที่เข้มข้นแบบนี้ แล้วก็เป็นรสชาติที่กลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์ของเจ๊องุ่นที่ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เมื่อผัดครบเครื่องแล้วนะคะ ก็เสิร์ฟจะเป็นแบบห่อไข่ก็ได้นะคะ ก็จะได้ความหอมอร่อยของไข่ทอดร้อนๆหอมๆเต็มๆไปเลย เสิร์ฟพร้อมกับผักที่เข้ากันอย่างผักกุ้ยช่ายถั่วงอก แตงกวา และมะนาวค่ะ
พี่อเนกคะผัดไทยป้าองุ่นเนี่ยอยู่คู่ชาวจันทร์มานานเท่าไหร่ละ
น่าจะ40แล้ว
อืม40กว่าปี
เส้
เส้นอืม
น น้ำมะขาม
ค่ะ
อันนี้หลักๆเลย
อืม
ถ้าอันไหนเราทำเองได้ เราจะทำ
ค่ะ
เราจะไม่ซื้อจากตลาดที่เขาทำสำเร็จแล้ว
อืม
เลือกเป็นมะขามเนื้อ
อืม
มันสามารถได้เนื้อเยอะแล้วก็มีความเข้มข้นแล้วก็หอมหวาน
ค่ะ
เวลาเข้าด้วยกันกับ
อือฮึ
ซอสเครื่องปรุงอย่างอื่น
ค่ะอืม
ถ้าน้ำตาล ทรายจะหอมน้อย
อืม
แต่เมื่อเราเปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลทรายแดง
ค่ะ
น้ำตาลทรายแดงก็จะหอมมากกว่า
อืมจะได้กลิ่น
มันก็จะช่วยชูกัน
ค่ะ
ก็ต้องเลือก
ค่ะ
ถ้าเป็นเส้นผัด
อืม
จะต้องใหญ่หน่อย
ค่ะ
เวลาเคี้ยวจะได้ความ แน่นความหนึบมากกว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเรา เคยกินก๋วยเตี๋ยวน้ำเส้นเล็กๆอันนั้นคือเหมาะสำหรับก๋วยเตี๋ยวน้ำ
อืม ค่ะ
แต่เส้นผัดไทยจะต้องใหญ่กว่า
อืมที่เหมาะสมด้วยอืมค่ะ
ใช่ เราต้อง เลือกเป็น
ค่ะ
มีกุ้งแห้งกุ้งสดแล้วก็เพิ่มปลาหมึกเพิ่มเกี๊ยวปลา
อืม
หาทางเลือกให้ลูกค้ามากกว่า
อืม
อย่างบางทีลูกค้าไม่กินกุ้ง
ค่ะ
แพ้กุ้ง
อืม
เราก็ยังมีอย่างอื่นเสริม
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ตอนนี้มี2เส้นครับ
อืม
ก็คือมีเส้นจันทร์กับวุ้นเส้น
ค่ะ
แค่นั้น
อืมค่ะ
ก็มีเมนูอื่น
อืม
แบบ มาแล้วเบื่อผัดไทยไม่อยากกินผัดไทย
ค่ะ <chuckles>
ก็ยังมีเมนูอย่างอื่น เด็กนักเรียนเยอะแล้วก็ต้องมีเสริมให้เด็กนักเรียนบ้างอะไรบ้างใช่ข้าวสุกี้ราดหน้าผัดซีอิ๊วตอนนี้นะครับ
อืม เป็น พวกข้าวด้วย
สาขาที่บ้านเนี่ยเปิด 10 โมง
อืม
ปิดบ่าย 3
ค่ะ
หยุดทุกวันศุกร์และเสาร์ตลาดเปิด 5 โมงถึง 3 ทุ่มหยุดแค่วันศุกร์
อืม
ครับครับครับ
ขอบคุณมาก
นอกจากจะเป็นผัดไทยเมนูดั้งเดิมนะคะของทางร้านเจ๊องุ่นแล้ว ก็ยังจะมีสุกี้ค่ะ ที่ร้านเป็นสูตรน้ำจิ้มที่ทางคุณอเนกทำเอง เข้มข้นทีเดียวค่ะ สุกี้ก็สามารถเลือกได้ทั้งเป็นทะเลหรือหมูนะคะ ทางร้านก็จะมีอาหารมากมายให้ได้เลือกรับประทานตามสั่ง เริ่มต้นที่ 40 บาทค่ะ หากเพิ่มเครื่องก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบ ราคาเมนูผัดไทย ที่นี่มีให้เลือกทางเส้นจันทร์วุ้นเส้นแล้วก็ไร้เส้นค่ะ เลือกแวะชิมผัดไทยรสชาติอร่อยดั้งเดิมของเจ๊องุ่นกันได้ โดยคุณอเนกยังใส่ใจเหมือนรุ่นแม่นะคะ ร้านตั้งอยู่หลังโรงเรียนเทศบาล 2 หรือว่าหลังโรงแรมอีเทิลค่ะ เปิด 10 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมง พอ 5 โมงเย็นนะคะ พี่อเนกก็จะไปขายที่ตลาดซุยตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม ร้านจะหยุดในวันศุกร์เสาร์ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่หมายเลข 092 621 5822 กับผัดไทยเจ๊องุ่นค่ะ